นักเรียนที่โรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองพังแคกว่า หนึ่งพัน คนนะคะ น้องๆไม่มีห้องเรียนต้องอาศัยเรียนนอกอาคารค่ะ สาเหตุก็คือมีคนร้ายเข้ามาลักลอบตัดสายไฟจากหม้อแปลง โดยอยากจะขอวิงวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ดบ้านหนองพังแคหลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายเข้ามาลักลอบตัดสายไฟจากหม้อแปลงไฟฟ้าส่งผลให้เด็กนักเรียนกว่า หนึ่งพัน คนนะคะก็คือไม่มีไฟฟ้าใช้อะค่ะก็คือร้อนมากไม่สามารถเรียนในห้องเรียนได้เลยนะคะโดยเหตุการณ์ไฟดับเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนบริเวณอาคารเรียน แปด และอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนต้องจัดการเรียนการสอนนอกอาคารชั่วคราวก็คือเด็กเนี่ยลำบากกันเลยล่ะค่ะเด็กตั้งแต่ชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ไม่มีไฟฟ้าใช้ในการเรียนไม่ว่าจะเป็นเรียนคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้สมาร์ททีวีที่ประกอบการเรียนนะคะ ซึ่งทั้งนี้หลังจากการตรวจสอบพบว่าสายไฟช่วงจากหม้อแปลงเนี่ยถูกตัดแล้วคนร้ายใช้สายไฟเส้นเล็กเชื่อมเอาไว้ทำให้ไฟฟ้าดับช้ากว่าเวลาที่ก่อเหตุค่ะเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเกิดเหตุเนี่ยช่วงกลางคืนหรือว่าเช้ามืดซึ่งทางนี้เมืองพัทยาได้แจ้งความเอาไว้ที่สภ.หนองปรือพร้อมกับเร่งซ่อมแซมระบบไฟฟ้าทางนี้ก็อยากจะขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเนื่องจากว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความเดือดร้อนอย่างมากต่อการเรียนของเยาวชนค่ะ ส่วนกรณีที่มีกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า ห้า รายเข้ามาร้องเรียนต่อเมืองพัทยาหลังจากที่เขาถูกหลอกให้โอนเงินค่าจองบูธงานพลุนานาชาติ สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โดยถูกหลอกให้โอนเงินค่าจองบูธไปรวมแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งแสน บาทโดยล่าสุดนายปรเมศงามพิเชษนายกเมืองพัทยาท่านมาชี้แจงว่าเมืองพัทยาเนี่ยจัดบูธขายของฟรีในเทศกาลสำคัญอย่างเช่นงานพลุงานเคาท์ดาวน์และ music festival เพื่อส่งเสริมโอกาสให้พ่อค้าแม่ค้าโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ โดยนายกเมืองพัทยาบอกว่าในทุกปีจะมีกลุ่มคนฉวยโอกาสขายสิทธิ์บูธฟรีให้ผู้อื่นในราคาต่างๆซึ่งการกระทำแบบนี้มันขัดต่อเจตนารมณ์แล้วก็ถือเป็นการเอาเปรียบค่ะหากพบการขายต่อขอให้ประชาชนแจ้งข้อมูลมาได้เลยนะคะเพื่อที่จะใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีโดยผู้ฝ่าฝืนเนี่ยก็จะถูกขึ้นบัญชีดำและตัดสิทธิ์การเข้าร่วมงานในอนาคตค่ะ
ในส่วนนี้นะครับก็เป็นที่เราจัดพื้นที่ค้าขายฟรีให้กับประชาชนในพื้นที่แล้วก็มีนอกพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มสมาคมชมรมต่างๆที่ได้ทำงานร่วมกับพัทยามาโดยตลอดนะครับซึ่งเป็นนโยบายของเมืองพัทยา เป็นบูธฟรีนะครับไม่ไม่ทางเมืองพัทยาไม่ไม่ได้มีการดำเนินการให้ขายนะครับดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับที่มีความประสงค์นะครับที่จะลงทะเบียนเนี่ยซึ่งผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับว่าว่าตรงเนี้ยเป็นการหลอกจากบุคคลที่จะหากำไรหรือเป็นผู้พวกมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับซึ่งซึ่งก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าทางออกจากเมืองพัทยาไปเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับให้กับบุคคลกลุ่มคนที่บอกว่าไปมีบูธนะครับแล้วก็เอาไปขายให้ในในราคา ที่ที่เป็นเป็นขายในราคาใดก็ตามเนี่ยซึ่งจริงๆออกจากเมืองพัทยาไปเนี่ยไม่ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วครับ